สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกันกับแพรวนะคะ กับช่อง IAMPRAEW ค่ะมื้อนี้อากาศดีค่ะพี่น้องแดดออกนะคะ มื้อนี้แพรวมีความรู้สึกว่าอยากกินแกงเทโพหลายหลายจ้าพี่น้องแกงเทโพนะคะ ใส่หมูสามชั้นมันๆไม่ได้กินนานแล้วนะคะ แล้วมื้อนี้นะคะ แพรวสิพาพี่น้องไปรู้จักกับผักป่าอีกชนิดหนึ่งของประเทศนอร์เวย์นะคะ ที่คนไทยนิยมนำมาแกงเทโพก็คือผักบุ้งฝรั่งค่ะ หรือว่าผักบุ้งป่านะคะ เดี๋ยวจังใดพี่น้องตามแพรวไปเลยแล้วกันเนาะค่ะเนาะบ่เว้าหลายยายห่างนะคะ
ก่อนสิไป
<laughs> อีกนิดนึงเท่านั้นค่ะ พี่น้องอย่าลืมกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้แพรวนำแน่เด้อค่ะเพื่อแพรวสิได้เฮ็ดคลิปดีๆออกมา ให้พี่น้องได้ชมต่อไปค่ะ ไปเลยค่ะ เก็บผักบุ้งฝรั่งจ้า ค่ะ นี่ก็คือผักบุ้งฝรั่งของเรานะคะ ยอดใหญ่อวบค่ะ แล้วก็อ่อนๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะเก็บไปทำแกงเทโพกันนะคะ ยอดส่ำนี้กำลังกินเลยค่ะ ถ้าแก่กว่านี้ไปแล้วเขาจะไม่นิยมกินกันนะคะ พุ้นนะป๊าดหลายคักจ้ะ กินได้หมดหมู่บ้านเลย มีแต่ยอดอวบๆจ้าพี่น้องจ้า เรามาเริ่มเก็บกันเลยนะคะ เอาวางไว้หม้องนี้ค่ะ ผักบุ้งอันนี้นะคะ เขาสินิยมเก็บช่วงปลายเมษาแล้วก็ต้นพฤษภานะคะ อันนี้กำลังกินนะคะ ถ้าใหญ่กว่านี้ไปแล้วเขาสิมีพิษนะคะ พี่น้องกินบ่ได้นะคะ กินได้อยู่แต่ว่ามันจะไปสะสมพิษอยู่ที่ตับนะคะ โอ้ย ฟังเสียงเด็ดกรอบค่ะ นี่นะคะ แพรวบ่ได้เอากรรไกรมานำจ้ะ แพรวสิเด็ดเอาแต่ยอดมันเนาะ นี่ต้นน้อยๆจั่งซี้นะคะ พอดีกิน ถ้าใหญ่จั่งซี้แล้วนะคะ สิบ่แนะนำให้พี่น้องกินนะคะ นี่ค่ะ ฟังเสียงหักนี่ยอดเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ สิคือผักบุ้งเลยค่ะ คล้ายๆกับผักบุ้งบ้านเรานะคะ นี่จ้ะ อันเนี้ยแก่แล้ว ฟังเสียงหัก เอาต้นน้อยๆ นี่ค่ะ ต้นน้อยๆกำลังพอกินนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่กระตาของเรา นี่ค่ะ ป๊าดยอดอวบคัก นี่เสียงหักฟังเบิ่งกะฮู้ค่ะว่ามันอ่อนนะคะ เอาต้นนั้นอ่อนจ้ะ นี่นะคะ นี่ยอดนี่แม่ป๊าดอวบคัก โอ้ย อวบแต่แก่ค่ะ เดี๋ยวเราย้ายหม้องไปเอาพุ้นค่ะ ของพุ้นต้นน้อยๆนะจ๊ะ อันนี้ก็กินได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ต้นฟันสิงโตก็กินได้นะจ๊ะ นี่ นี่เขาเจ้าพากันเอาไปแกงกันกะทิพะนะจ๊ะ นี่ แต่ว่ามื้อนี้แพรวบ่ทันเอาค่ะ มื้อนี้แพรวมาเอาผักบุ้งเนาะ เอาผักบุ้งก่อนจ้ะ ป๊าดเสียงหักแม่กรอบปั๊วโลด นี่ค่ะ ยอดใหญ่ๆอวบๆนะคะ นั่น งามคัก สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ นี่ โอ้ย เสียงหักไหม ปั๊ว พุ่นน่ะ พี่น้องคะ ป่านี้แบบป๊าดพุ่น เดี๋ยวแพรวขออนุญาตแพนกล้องแล้วถอยออกมา แพนกล้องให้เบิ่งนะคะ หลายคักจ้า นี่กินได้เป็นหมู่บ้านค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับพี่น้องที่บ่แน่ใจ แพรวขอแนะนำให้ศึกษาก่อนเด้อค่ะ ว่ามันกินได้บ่นะคะ ว่ามันแม่นบ่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวชื่อภาษาอังกฤษกับภาษานอร์เวย์ เดี๋ยวแพรวจะติดไว้ให้ แปะไว้ให้นะคะ นี่ มีแต่ยอดงามๆ ป๊าด งามคัก ผักบุ้งฝรั่งนี่สิมีรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ เพิ่นสินิยมนำมาเฮ็ดแกงเทโพเนาะค่ะ แต่ว่าบางคนก็ไม่ชอบเนาะ มันก็แล้วแต่คนมักนะคะ บางคนกินแล้วก็บ่กินอีก บางคนกินแล้วก็มักก็กินก็มีนะคะ ร่างกายคนเราไม่เหมือนกัน บางคนก็แพ้ก็มีเนาะจ้ะเนาะ